รางวัลแห่งความภาคภูมิใจและมั่นใจ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพประจำปีพุทธศักราช 2563 และ 2564 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข รางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ เป็นรางวัลอันทรงเกียรติ โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้คัดเลือกและมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจให้แก่ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทย ที่ได้รับมาตรฐานการผลิตในระดับสากล และมีคุณภาพในการดูแลสุขภาพ บริษัทโพลีเฮิร์บมุ่งเน้นความสนใจไปที่คุณค่าและความมหัศจรรย์ของสารสกัดจากธรรมชาติ จึงได้คัดสรรวัตถุดิบสมุนไพรที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก นำมาพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้รับรองมาตรฐานในระดับสากล รางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ ประจำปีพุทธศักราช 2563 กลุ่มนวัตกรรมเฮิร์บเจลนิวทริชั่น ผลิตภัณฑ์ CLM Plus Gel ควบคุมน้ำหนักด้วยสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ กลุ่มนวัตกรรมมิลลิแคปแคปซูล ผลิตภัณฑ์ซีต้า คัดสรรคุณค่าจากธรรมชาติเพื่อการดูแลและปกป้องดวงตา ผลิตภัณฑ์จอยพลัส ผสานคุณค่าสารสำคัญเพื่อการดูแลกระดูกอ่อนและข้อต่อ ผลิตภัณฑ์ CHL คุณค่าน้ำมันสกัดเข้มข้น 3 สหาย ดูแลระดับไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล นวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร โมเนเซ่เบอร์รี่ ผสมผสานคุณค่าของสารอาหารภูมิปัญญาตะวันตก ผนวกตะวันออก อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โมเนเซ่ทูธเพส ปกป้องฟัน รอยยิ้มสดใส ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน เดสคาร่า บำรุงผิวด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เพื่อผิวสวยใส ไร้ริ้วรอย จุดด่างดำ รางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ ประจำปีพุทธศักราช 2564 นวัตกรรมเฮิร์บเจลนูทริชั่น ผลิตภัณฑ์ CLM Plus Gel รางวัล 2 ปีซ้อน ใส่ใจ ดูแลสุขภาพ ด้วยสารสกัดจากส้มแขกเข้มข้น ผลิตภัณฑ์ WB Gel สดใสเปล่งปลั่งด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ นวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร โมเนเซ่เบอร์รี่ ดูแลสุขภาพได้คุณค่าเข้มข้นจากสารสกัดธรรมชาติ เทียนสุย สปอร์เห็ดหลินจือกระเทาะเปลือกสายพันธุ์ MG2 ไอเฮิร์บกรีนออยล์แก้วิงเวียน บรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อย โพเซียมครีม สารสกัดไพลด้วยน้ำมันงา เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อย ยาแคปซูลขมิ้นชัน บำรุงระบบทางเดินอาหาร แก้ท้องอืด แน่น เฟ้อ ยาแคปซูลฟ้าทลายโจร บรรเทาอาการเจ็บคอ แก้ไข้ ปลอดภัย นับเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีถึงความสำเร็จในการคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรเพื่อการดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ตอบโจทย์ในเรื่องของการป้องกัน ซ่อม เสริม สร้าง บริษัท Polyherb Network ภาคภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและยกระดับคุณค่าของสมุนไพรให้เป็นทางเลือกเพื่อการดูแลสุขภาพอย่างปลอดภัยและเห็นผลจริง นับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุขที่พร้อมส่งต่อสุขภาพที่ดีและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน เพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งความสุขที่พร้อมส่งต่อความสุขสู่ทุกคน Polyherb Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน